ได้แล้วไป
กะลาตาเดียว
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันเด็ดกว่ากะลาตาเดียวอีกนะแม่
อะไรอ่ะ
ผีนา
อุ้ยแหงคักอีกบ่
ผมไปเอาถึงขอนแก่นนู่นนะผีนานี่
ไปกับผู้ใด
ไปกับเซียนเตี้ย อืมแล้วผมก็เลยไปเที่ยวเลย
อ๋อ บ่
อ่าแล้วผมแกเพิ่งให้ผมปล่อยเมื่อวาน ผมได้มาหลายวันแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับแกเพิ่งให้ปล่อยเมื่อวาน ผีนาแกถูกมานี่ห้างวดครับผม ห้างวดพาเขาถูกคนละล้านสองล้าน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พากันเฮ็ดไปตัว
แนวทาง
โอปอแนวทางปู่
ที่ทางน้ำมนต์เพิ่นว่า
เขมรน่ะ
ไลฟ์สดต่อเลยแล้ว
ไอ
เอ่อ
เพราะว่าไลฟ์สด
ได้แล้ว ได้แล้วไป
กะลาตาเดียว
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันเด็ดกว่ากะลาตาเดียวอีกนะแม่
อะไรอ่ะ
ผีนา
อุ้ยแหงคักอีกบ่
ผมไปเอาถึงขอนแก่นนู่นนะผีนานี่
ไปกับผู้ใด
ไปกับเซียนเตี้ย อืมแล้วผมก็เลยไปเที่ยวเลย
อ๋อ บ่
อ่าแล้วผมแกเพิ่งให้ผมปล่อยเมื่อวาน ผมได้มาหลายวันแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับแกเพิ่งให้ปล่อยเมื่อวาน ผีนาแกถูกมานี่ห้างวดครับผม ห้างวดพาเขาถูกคนละล้านสองล้าน ลงคลิปจนแกบอกให้ผมลบคลิปเนาะ
ดังหลาย
ดังหลายจนให้ผมลบคลิป
ดังจนย่านเนาะ
บอสั่งลบเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าออกไปปุ๊บอย่างเงี้ย แกแกแกจะหาซื้อไม่ได้ ลูกลูกทีมแกจะหาซื้อไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ก็ไปหลายๆคนเนี่ยใช่ไหมเจ๊
แม่น
เออลบกันเป็นแถวเลยครับ อืม
โลกกันเป็นแถวเลย
รอบเมื่อกี้ถูก อ่าห้าหมื่นจนซื้อมอเตอร์ไซค์เงินสดครับผม
จ้ะ
อืม รอบรอบนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม
ยังอยากเห็นเพิ่นก่อน
รอบแรกทำที่อุดรได้ศูนย์เก้าสี่กับสองหนึ่ง แล้วส่วนที่ไปทำที่ขอนแก่นนี่ทำพิธีเอาได้หก หกเจ็ดเจ็ด
เขาถือแก้กล้าน
สามสี่ล้านเลยนะ
เขาโทรมาให้รูปชีพหัน
ห้าล้านเนาะ
เขาบ่ให้ออกเลยติ
เขาไม่ให้ออก
อืม
เขาแกก็เลยเอาตัวเลขมาให้ผมเนี่ย พูดแทนพ่อหน่อย
อ๋อ
เขาบ่ให้พ่อออกเลย
อ่าก็เลยพูดแทน
เขาจื้อเสียงได้
ค่ะ
เขาเขาเขาจำเสียงได้ครับ
เขาสร้างรูปคลิป
ใช่ ถ้าเอ่ยออกไปนี่โอ้ยรู้จักกันหมด
แอดมินหูจักเบิด
บ่
เหรอ
เจ้าเดียวกันที่ไล่กันนะ
รู้จักกันหมด
เจ้
อ๋อแล้วใช่ไหม
ที่เห็นที่เห็นเอานะ
อ๋อแล้วใช่ไหม
อืม
เห็นว่ากันเอาเนี่ยไปปิด เบลอหน้าอยู่นะ
รู้จักกันหมดต้องเคยไป
อืม
เคยไปเหรอ
เออเคยอ๋อทันทีเลยครับ
ยังบ่คิดบ่ออกอยู่
ฮะ
ยังคิดบ่ออกอยู่
เอา ที่ไปได้ลบลบลบคลิปกันเป็นแถว <laughs> จำไม่ได้เหรอครับ
อันไล่สดน้ำก้นกันไปยาวๆนะ
เจ็ดแสนน่ะเจ็ดแสน
อ๋อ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  อืมอืม
อืม ที่ที่คลิปก่อนที่เราลงไปก็ มันดังมันดัง
ค่ะ จ้ะ
อืม
อืม
มันดังมากครับผมคือตัวเลขแกแม่นแกก็เลยหวง
อืม
เออแกก็เลยเอาตัวเลขมาให้ปล่อยแทนหน่อยนะครับ
อืม เพิ่นย่านเพิ่นซื้อบ่ได้
ใช่
ย่านลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซื้อบ่ได้
เอ้า
ใช่ครับผม
ถ้าโอปอปล่อยนี่ซื้อได้ใช่ไหม
ค่ะ
แกว่าซื้อได้แกว่าอย่างนี้เนาะ
เออ
โอปอป้อยก็เป็นเลขโอปอนะ
เงอ
อ๋อ
โอปอป้อยก็เป็นเลขโอปอนี่ของปู่เขามี
อืม อืมปู่
หมอคนส่งมาให้ป่ะ
เป็นตรงมา
ครับอันนี้ปู่เขมร
อ่ะอยากให้รวมเลยให้
ครับ
มีเชือกด้วยใช่ไหมแล้วก็ผีนาเอาขอสามอาจารย์
ปูคาเมน ต้องเขียนไหมคะ ปูค่ะเมียนเขียนให้เราแน่นอน
อยากเขียนเลย ขอสามอาจารย์นะโอปอนะ
มาได้คอยลอกกัน ถามอาจารย์ปะทะกันเลยเห็นบ่
ครับผม โอ้จะจำได้ไหมเนี่ยหลายอาจารย์เนี่ย
งั้นเดี๋ยวให้ให้เขาเขียนไงให้
คอยพอลืมเอากระดาษ
เอา
เออ
มา
อืม เอาผีนาก่อน
ครับ ผีนาผีนาได้
อืม
อ่าอะไรนะศูนย์เก้าสี่
หกเจ็ดเจ็ด
สองหนึ่ง
หกเจ็ดเจ็ด
แล้วก็หกเจ็ดเจ็ด
แกเน้นหก
เอา
อืม
เจ็ดเจ็ด
ครับหกเจ็ดเจ็ด
ให้เบิกทรัพย์เขียนให้
ครับ
ผีนา
จำได้อยู่เพราะว่าได้มาหมู่บ้าน
ผีนา
ง วดก่อนเขาถูกห้าล้านเหรอคะ
เลย
งวดก่อนถูกห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับ งวดงวดผ่านๆมา
ค่ะ
เขาถูกกันสี่ห้าล้าน
แต่ว่าลูก
โอ
นะครับ
เขาน่ะถูกไอ้
้
ลูกเขาถูกเยอะ
ทางเมืองนอกน่ะถูกคนละสอง
กับห้าล้านนี่คนละหมองคนละอย่างบ่
ก็อันเดียวกันนี่แหละครับแต่
การเดียวกันแต่ว่างวดก่อน
ไทยเมืองนอก
โอ
พูน
้
ครับ คือแกไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นแกพาเขาไปซื้ออย่างเงี้ยนะแกบอกตัวเลขเขาแล้วเขาถูกกันอย่างเงี้ยครับ
เขียนไปเขียนมาตกเลขพ่อสูแบบนี้
อืม ครับจน ดัง ดังดังจนเขาให้ลบคลิปนะ
อืม
โอปอเขียนไปเขียนมาตกเลขพ่อสู
นี่เนาะตัวนี้
อันนี้ผีนานะครับ
เออผี
ค่ะ
ผีนา
นาง โอ้เอาโทษถามเอานะน้องเราถือผู้ละล้านสองล้านทั้งเมืองนอก
เขาถูกกันหลายนะก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับ
เผื่อมีโชคด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ชม
อืม
แคปเลขที่เขาถูกห้าล้านนะคะ ถูกเป็นล้าน
อืมอยากถูกเหมือนเขาบ้างเนาะ
ใช่
อันนี้ครั้งแรกนะครับผมที่ผมมาปล่อยเขานะ
ถูกจังได้ซื้อยี่สิบบาทนึง
แมนอยู่ครับ
ปาก
ลอตเตอรี่ใบเดียวเนาะ
เย็บปาก
ถูกยี่สิบมันจะเอามันก็ตามกำลัง
ปลดหนี้ได้ยังไงปากแห้ง
อ่า
ของเรานี่แหละ
ก็เจ้าสิได้ยิน
อ่า
ครับผม
คิดซะว่าเฮาบ่แม่นนักเสอดำคือเพิ่น
เอา เมื่อกี้เพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ครับผม
ค่ะ
ไปไหนแล้วไม่รู้ผมเอาโยนทิ้งไปไหนไม่รู้
โอ้สั่งลบเลยย่านไหล
ยาน
เออ
ยานไหล
เขาเจ้าเขาเจ้าย่านมันดังย่านคือ
เจ้าบ่ย่านบ่เจ้า เออ
ใช่
บ่ได้
เจ้าบ่ย่านบ่
ฮะ
เจ้าบ่ย่านบ่
เอาเลขโอปอโอปอ
บอ
อืม
เนี่ยผมปล่อยเนี่ย
ปล่อยแหม
เออ
อืม
อันนี้เป็นเลขโอปอยแม่นบ่
แม่นผีหน้าไหนเนี่ย
ผมเป็นคนพูดแหมผมเป็นคนโชว์แหม
อ่าผมเป็นคนพูดผีหน้าไหนล่ะหลาย
นะแหม
อืม
โอปอพี่
อันนี้ก็นาที่นี่ใช่ไหม
อันนี้
ใช่ครับ
โอปอ
หน้าเด้
มี มีแต่ผีนา เออ
โอปอพี่ให้มัน
ครับ
ดังคักดังจนย่านเนาะพักกันไล่ลบเป็น
แม่น
ว่าแม้ความอย่างคือ
แซวซะ
ใช่ไหม
ปัญญาเป็นสื่อบ่ได้
เออ
แกกลัวซื้อไม่ได้ครับที่แกให้ลบไม่ใช่อะไรครับแกกลัวแกซื้อไม่ได้
แกน่ะไม่หวง แต่ว่าญาติพี่น้องน่ะเขาหวงเขาเขาเล่นกันเยอะ
ใช่เขาก็จะไปซื้อเอง ครับ
เจ้ามือหนัก
เขาได้คู่งวด เออ
ที่ในในวงกลมนะครับแกเน้นหกเจ็ดเจ็ดนะครับ
เรามั่นใจตัวนี้
แล้วก็
หน้า
อะไรสี่เก้าศูนย์อะไรเนี่ยนะ
อะต่องวด
ศูนย์เก้าสี่
โอปอเขียนผิด
เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ต่องวดที่เราไปวันนั้นที่
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่
อ๋อ
เขาให้ลบอ่ะ
ครับ
เลขโอปอผีนา
เออ
อืม
อืมเลขผีนะ
อ๋อศูนย์เก้าสี่นะคือสั่งลบ
สั่งลบ
ใช่
อืม
อืม
แต่ว่าโอปอไปลบอันนี้ผีให้
ตัวนี้ อ่าแมนครับ
ผีให้โอปอบ่ลบ
อันนี้พีให้ อันหนึ่งพีหน้านี่พีให้
อันหนึ่งผีให้อืม
ครับ
คอยเพิ่งจะถึงบางอ้อกับบัดเนี่ยศูนย์เก้าสี่นี่คอยเพิ่งจะศูนย์สี่เก้าใช่ไหมนะ
ผีให้มั่น
ศูนย์เก้าสี่
คุณคุณบ่
ศูนย์เก้า
อืม
เคยเห็นโอปอผีให้
เขาสั่งลบผมลงตั้งแต่
ลงตั้งแต่พุ่นละ
สองวันแรกแล้ว
คนตั้งหลาย
เออ
คนเบิ่งตั้งหลายวิว
เขา เขาเลยสั่งลบ
อันนี้ผีนา ได้แล้วเนาะตัวเลขเนาะ
ครับผม ครับ
ต่อไปกะลาตาเดียว
กะลาตาเดียว
กะลาตาเดียวของพระอาจารย์สายเขมร
ปูเขมร
อาจารย์สายเขมรนะครับ
อืม
เพราะว่าวันนั้นมี เอฟ ซี
ถือว่าสรุปก็แล้วกันเนาะ
แม่
เออ
เอา
ในคลิปนี้
บ่ได้ไป
สรุปให้ครับผม
เข้ามาได้ไปตามเนาะ
ค่ะ
มันไกล
มันไกล
อ่า
มีแต่คนผู้เดียวสรุปเดี๋ยวเนาะบัด
คือห้องกระโซ่มาเนาะเพิ่นว่า
ยังวะเอา
เจ้าเตรียม
อืม
มันไกล
พร้อมทุกสถานการณ์แม่นบ่
ไม่รู้จู่โจมมาอย่างนี้แหละ
อุ้ยแบ่งปันเผื่อเผื่อมันมีโชค
มาเรีย
ใช่
อันนี้คือ
จะได้อาจารย์จะได้สร้างวัดนะครับเนาะ
ใช่
ขอ
แล้วก็บอกบุญแบ่งปัน
อืมอันนี้
กระดาษตาเดียว
ครับ
ของปู่
ปู่เขมร
พูดแทนพูดแทน
เขมรลำ
นี่แหละ
อืมเพิ่นเอากะลามานำ
ครับ
แมน
โอ้
บ่ได้ไปเพิ่นเสื่อมไปนั่แต่ว่าไปบ่ได้
เพิ่นเอา เอฟ ซี เพิ่นเอากะลาตาเดียวไปให้ปู่เขมรเฮ็ด
แมน
เออ ตัวแดงเหมือนกันไหม
ไม่รู้ แต่ว่าเอาพี่ว่าพี่เอาเบอร์โทรไปให้ไง
โอ
เลขดังทางอุบล
้ครับผม
เออ
อ่า
เอาให้มันจบนี่
โอ้ยบาแตก
อ๋อเลข
เอฟ ซี
เออ
บาทแต่เออเห็นอยู่
เขาอืม
เออ
เอา
บาแตกเบิกทรัพย์ต้องมาคุยเองนะเนี่ยอันนี้ไม่รู้
บ่บ่บ่
เออ
เรื่องนี่นี่
เจ้าคุยรถ
อืม
เจ้าเขากล้องจะคุยรถเออเขา
เออเดี๋ยวค่อยโอปอ
เอา
เอามีอะไรอีกครับทีนี้
ค่ะ
โอ้ยก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้บาทแตกแล้วค่อยเชือกอาจารย์นิคมแล้วก็จบ
แต่ว่านี่ เว้าสะกอนเด้อ
อ่า
เบิกทรัพย์อาจารย์นิคมตัวไหน
เดี๋ยวเอานี้เอาบาทแตกก่อน
สามศูนย์เจ็ด
เหรอ
เจ็ด สาม
เออ
โอ้
ศูนย์เจ็ดกับห้าหนึ่ง
เพราะว่าเราไม่ได้ตามนานแล้วเผื่อ
เออที่
แล้วก็
มัน
อะไรนะ
เลขเชือกเนาะ
ศูนย์หกสอง
ครับ เอาอันนี้เป็นบาทแตกนะครับผมบาทแตก
อ่า
เขา เขาถูกมาแล้วเนี่ยสิบงวดนะครับ อันนี้บาทแตกเนาะอันนี้ทางช่องก็ออกเป็นครั้งแรกนะครับ คือเขาเขาจะให้เราอ่ะสามงวดเขาว่าอย่างนี้เขาว่า บอกเลขก็ไม่ถูกเป็นญาติของเบิกทรัพย์นี่แหละครับ ผมอยู่เขมราช นะครับเขาเขาอักเอาเขาทำพิธีเอาบาตรเอาบาตรมาทำพิธีเนี่ยครับ เป็นบาตรแตกอะไร วิชาอะไรของเขาเนาะแล้วตัวเลขมันจะขึ้นอะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจเขาก็ส่งตัวเลขมาให้ หางเดียวเนี่ยแหละครับ ผมสามตัวศูนย์เก้าเจ็ด นะครับศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์สองหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้านี่แหละครับผม นี่นะ
อันนี้บาดแตก
อันนี้บาทแตกครับ
ได้มาสิบงวดแล้ว
ที่ได้หางเดียวก็คือสองหนึ่งเลยนะครับ เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวสองหนึ่ง ส่วนอ่า ศูนย์เก้าเจ็ดนี่ เขาทำพิธีขอขอสามตัว ก็เลยได้ศูนย์เก้าเจ็ด อืม เป็นแนวทางนะครับเนาะ อันนี้เป็นบาทแตก เป็นบาทที่เขาเลิกใช้แล้วหรือเปล่าอันนี้เขาก็มาทำพิธี
เออบาทห้าง
อืม แมน
บาทห้างว่าง่ายๆ
ก็เล่าสู่กันฟังเนาะเพื่อว่าจะเป็นตัวเลขให้โชคน้ำโชค
เล่าสู่กันฟังครับ
เหลือ
ครับผม
เพราะว่าสองศูนย์เก้านี่มันซื้อไม่ได้แล้วล่ะเชือกอาจารย์
ยังบ้านเนี่ย เหลือเชือก
ไม่ได้
นิคม
อ่า
เชือก
เชือก นี่ใช่ไหม
อ่า
ผมจนหลง
เราสรุป
สุดท้าย
หมดแล้วไม่รู้ของใครเป็นของใคร
สุดท้ายคือ
เชือกอ๋อนิคมนะ
การนิคม
เชือก
ครับ
สรุปของหลายอาจารย์ชอบของสำนักไหนก็ตามสำนักนั้นนะคะบ่แม่นว่าเบิ่งให้เบิ่งเมดซื้อเมดบ่แม่นเด้จ้ะ
ครับ
มาตัวใดก็จังเอาเนาะ
อันนี้ อันอันนี้ผมก็มา มาเล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะ เลขเพิ่น
ไม่รู้ของใครเป็นของใครก็ได้ผมยังหลง
อ่าของเพิ่นของเพิ่น
ครับ
ที่เราไปตามให้
มา อ่า
ใช่
เอฟ ซีเนาะ
ผู้
อันนี้คือเชือกอาจารย์นิคม
ค่ะ
แก อักถูกมานี่จนแกตอนนี้ เขาถวายรถเก๋งแกนะครับเมื่อผมไป
อืม
อ่า
ผมตกใจนะว่าคันใหม่รถสวยนะ ติด
เรามัวแต่ตามแม่กายก็เลยไม่ได้ไปหาแก
ตามแม่กายแก จนแกงอน
น้อยใจเลย
ไม่โทรหาผมเลย แกบอกว่าทำไมไม่มาถูกจนเขาถวายรถแล้ว
รถเก๋งกับรถไฟฟ้า
รถเก๋งรถไฟฟ้าใช่ไหม
โอ้สองคันเลย
อ่าครับ
เออ
แล้วทีนี้คนในบ้านน่ะเขาถูกกันจนเงินเข้าบ้านนั้นน่ะ โอ้ เจ็ดแสนแปดแสนเหมือนกันนะครับ คือที่เขาเอามาจ่ายเนาะ ครับ แกก็เลยทำพิธีเชือกเส้นใหม่นะครับตอนนี้น่ะมีอยู่ประมาณสามไหแล้วครับเชือกน่ะ เออดึงออกมานี่โอ้โหแทบเป็นลมเลย
แล้วบ่หลงบ่
ฮะ
แม่กะ
บ่หลงบ่
ไม่
แม่
เชือกไผเป็น
หลงครับ
แม่การถูกจนซื้อรถแมคโครให้ลูกเขย
เออ
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาแกถูกอ่าห้าหกสาม จนซื้อรถแมคโครคันหนึ่งครับ
ซื้อ
จ้า
อืมซื้อสดนะครับ เอานี่นะครับ
ฮะ
อันนี้เลขเชือกของพระอาจารย์นิคม
เลขเชือกอาจารย์นิคม
คือเพิ่นจนถวายรถให้สองคันรถเก๋งกับรถไฟฟ้าเนาะเสีย
ค่ะ
แมน
บ่ตัดสองตัวแมันบ่
ไม่ตัดนะครับ
มั่นใจคักเลย
ให้เอฟ
ให้ตัดเอาเลย
ซีตัดเอาเด้อ
ตัดเอา นะครับ
สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดตัดเอานะคะ เอฟ ซี
ครับ
ไปแล้ว
อันนี้อาจารย์นิคมนะครับ
เลขเชือกเนาะ
เชือกผี
ที่หลายๆคนเคยรู้จักเคยติดตาม
ครับ
ค่ะ
มักหนึ่งหาจัดไปหนึ่งหากระตรงแม่กายอีกละ
ค่ะชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นเด้อ
มักชอบจะได้ยังมักชอบว่าอาจารย์ได้กับ พิจารณาเอาเพราะว่าเราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ผมสายวิ่ง
ค่ะสายวิ่งก็เลย
เที่ยงคืนเที่ยงคืนผมก็ไปเอานะผีผีผีหน้าผีป่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวยืนย่อมหลัดอยู่
พี่ย่านโอปอดิว่าโอปอบ่ย่านดิพี่
ก็
ได้วิ่งก็วิ่งนะครับจะเป็นไข้
ถ้าเสียจะวิ่งทันอยู่บ่แต่ว่าวิ่งทันอยู่บ่
ฮะ
เร็ว
วิ่งมาท่านก็กิ้ง
ผม
เด้อ
แต่ว่าเจ้าหนักเร็วก็มูเด้
เอาตัว
เร็วกว่าโมเด้อโอปอน่ะ
ตอนไปนะผมไปที่หลังตอนกลับผมกลับก่อน นี่แหละครับ
อ่ะสรุป
มีแค่นี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาขอบคุณโอปอ
เอฟซี
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แต่ทุกวัน